สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนท์โพลงผมอยู่เลขที่สิบวันนี้ผมจะท่องภาษาจีนถึงสี่หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า อ้ายอ้ายรัก ป้าป่าป้าป่าพ่อ ไปเซอร์ไปเซอร์สีขาว ปั้นปั้นครึ่ง ปีจือปีจือจมูก ชื่อปังชื่อปังปีก ตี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 น้องชาย เปลี่ยนเปลี่ยนมุง เออตัวเออตัวหู เกอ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 พี่ชาย เออ เฮยเซอร์เฮยเซอร์สีดำ หงเซอร์หงเซอร์สีแดง หวงเซอร์หวงเซอร์สีเหลือง เจียวเจียวเท้า จิ๋วจิ๋วเก้า หลานเซอร์หลานเซอร์สีฟ้าสีน้ำเงิน เหลี่ยงเหลี่ยงสอง ลุยเซอร์ลุยเซอร์สีเขียว มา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 คุณแม่ ไหนในไหนในคุณย่า ฉือฉือสิบฉือเออฉือเออสิบสองฉืออีฉือ